ก๊อกน้ำไหลเบา นี่จะต่อดูข้างในว่ามีอะไร มาดูกันครับ มีอะไรไม่รู้ขาวๆ เราก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ใส่เข้าไป แรงขึ้น แรงขึ้นแล้วก็มันจะเป็นฝอยๆ สำเร็จเสร็จงานครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ